ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Yim 90's 4x4 ก็กลับมาพบกับทุกคนในอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ เรื่องของคำว่า Zen นะครับ ทุกคนคงจะรู้จักรถ คันนี้นะครับ ก็คือ Avante รุ่นพิเศษที่เรียกว่า Ascente นั่นเองนะครับ ซึ่ง ในสมัยโบราณเนี่ยก็จะออกมาเป็นลักษณะของ body เปล่าๆนะครับ ต้องหาโครงใส่เองครับ แล้วก็มีตัวเป็น Ascente Progress ออกมาทีหลังนะครับ ต่อมานะครับ มาดูนี่กันนะครับ อันนี้คือ Horizon นะครับ Horizon Zen อีกแล้วครับ ก็คือเป็น Horizon นะครับ Datsun Horizon ที่ ทำ body พิเศษออกมาเป็นแบบเจาะมาแล้วนะครับ จากโรงงาน นะครับ ต่อมามีอีกครับ Zenquish ครับ ก็คือ Vanquish ที่ตัดแต่งพิเศษนะครับ มีการเจาะรูมาแล้วจากโรงงานเหมือนกันนะครับ ซึ่งต่อมาก็มีตัว Vanquish Progress ที่เขาออกมาต่างหากด้วย ในยุคหลังๆนะครับ ต่อมามาดูต่อไปนะครับ อันนี้คือมอเตอร์เซนจูนนะครับ ก็เป็นมอเตอร์รุ่นออกมาที่ออกมา เป็นมอเตอร์ที่ออกมาเฉพาะกิจนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ แล้วก็หายากมากนะครับ ปัจจุบันก็ราคาสูงลิ่วนะครับ ออกมาในช่วงยุคปลายยุคบูมยุคแรกนะครับ คือปลายยุคของไดจุนโคโรนะครับ ช่วงเดียวกับที่มอเตอร์เรฟจูนท็อกจูนเป็น สลักลายไว้ว่าเป็นมินิ F1 นะครับ ในยุคเดียวกันนะครับ ถามว่า สี่อย่างนี้มีคำว่า Zen เหมือนกัน แล้วคำว่า Zen นี้คืออะไรนะครับ คำว่า Zen นี้ก็คือมาจากชื่อของ บุคคลคนนี้นะครับ ก็คือ คุณไมดะนะครับ คุณ ยาสุยุกิไมดะนะครับ ซึ่งก็คือเป็น พนักงานทามิยะในช่วงยุค 1980 ถึง 1990 ต้นๆนะครับทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่อง Product Planning นะครับ ถือว่าเป็น บุคคลนะครับ ที่บุกเบิกรถ RC และบุกเบิกรถ Mini 4 Drive ของทามิยะในยุคแรกๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น คนที่มีความสำคัญมากในวงการ Mini 4 Drive ครับ แล้วก็มีการออกหนังสือต่างๆออกมาหลายเล่มนะครับ แล้วก็ มีอีเวนต์ต่างๆของทามิยะเองเขาก็จะมีของชื่อของคุณไมดะเนี่ยครับโผล่ขึ้นไปนะครับ เป็นเรื่องปกติในยุคสมัยนั้นเลยนะครับ ถือว่าเป็นคนที่ดังมากนะครับ รวมถึงตัวเขาเองก็โผล่ในการ์ตูนเรื่อง เจ้าหนูไดชงโคโร่ด้วยนะครับ เป็นผู้ประกาศนะครับ ถ้าเราดูในอนิเมะก็จะเป็นคนที่ใส่แว่นนะครับ แล้วก็คอยพากย์อยู่ในฉากการ์ตูนนะครับ ปัจจุบันคุณไมดะเนี่ยครับ ก็ลาออกจากทางทามิยะไปประมาณนานแล้วนะครับ ก็อยู่ถึงช่วงประมาณสักปี 94 นะครับ หลังจากนั้นก็คือไปทำงานกับทาง Square นะ ก็คือบริษัทเกมใน Square Enix ปัจจุบันเนี่ยครับ แล้วก็ออกไปทำงานบริษัทอื่นๆ เกี่ยวกับพวกเกม mobile อะไรพวกนี้หลังจากนั้นไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นบุคคลในตำนานนะครับ ก็เลยนำเรื่องราวของเขานะครับ มาแบ่งปันกันนะครับ ว่า คำว่า Zen นะครับ มันมีที่มาอย่างไรครับคำว่า Zen นะครับ เป็นวิธีการอ่าน ชื่อของคุณไมดะอย่างหนึ่งครับคือคำว่ามาเอะเนี่ยที่แปลว่าด้านหน้าเนี่ยครับมันอ่าน แบบออกเสียงแบบจีนนะครับออกเสียงแบบภาษาจีนคนญี่ปุ่นเขาจะมีการออกเสียงตัวคันจิได้หลายๆแบบครับออกเสียงแบบญี่ปุ่นหรือออกเสียงแบบจีนก็มีนะครับซึ่งคำว่ามาเอะเนี่ยครับออกเสียงแบบจีนเรียกว่า Zen นะครับเขาก็เลยเติมคำว่า Zen เข้าไปในชื่อสินค้าต่างๆที่เป็นรุ่นพิเศษที่ จะบ่งบอกว่าเป็น product ที่คุณไมดะออกแบบอะไรประมาณนี้ครับว่า Zen Quish เป็น Horizon เป็น Ascente อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นเล็กน้อยนะครับที่เอามาฝากกันนะครับ ครับวันนี้ผมนาย Yim 90's 4x4 นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังกันนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับครั้งหน้าจะเป็นเกร็ดเรื่องอะไรหรือเรื่องราวอะไรดีๆเกี่ยวกับ Mini 4WD ในอดีตอีกนะครับเราก็จะมาคุยกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมนาย Yim 90's 4x4 ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ